สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามา แถวบ้านนอกนะคะบ้านนอกของทางฝรั่งเศสนะที่ขับรถผ่านแล้วดูนะคะ ให้ดูว่าอันนี้คือ ควายนะ <laughs> ควายของฝรั่งเศสสีดำ แต่มันก็เหมือนกระทิงอะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่านะ เออแล้วดูมันจ้องหน้าแล้วมีแบบลูกมันด้วยมาด้วยนะคะ
เขาดิ
มีลูกเล็กๆอะ
มันมองหน้าเราอ่ะ
พี่แบนก็บอก มันเป็นควายนะก็ควายเนาะ
มันเป็นเหมือนลวดไฟฟ้านะ เหมือนลวดไฟ
เหมือนกระทิงหรือเปล่าพี่กระทิงอ่ะ
ควายไม่ใช่กระทิง ดูหน้าดิดูหน้าดิ
Hello อย่ามองเขาเม่งขนาดนั้นน่ากลัววะ เฮ้ย
เนี่ยเห็นเขาเห็นขาเห็นอะไรว่าเขาไหม มองหน้า
นี่ถ้าวิ่งมาแล้ววิ่งกระเจิงเลยเนี่ย
ไม่มันเป็นลวดไฟฟ้า
Hello
ไอ้รถมันไปใกล้ๆหน่อยแล้วกูจะถ่ายเองติดควาย
Bonjour Bonjour
เนาะ
ฮะ
ใกล้หน่อยดิ
Bonjour
เออ เองตกขอบฉัน เออ หันหน้ามา
Bonjour
ดูหน้าดิดูหน้าควายฝรั่งเศส
หุยไอตรงคอมันน่ะดูดิ
ไหน
คอมันย่นอ่ะ
โหนกโหนก
เออโหนก
โหอันนี้ใหญ่มากมันมองหน้าใหญ่เลย
เป็นไง
ทำอะไรไอตัวนี้น่าดูหูหน้าเหมือนไอ้นั่นเลยว่ะคาราบาว
แล้วเขามันดูเขามันนะคะ
โหดูขามัน
เขามัน
ดูขามันดิ
ไอตัวนี้รู้สึกจะตัวใหญ่กว่าพวกเลยมั้งเนี่ยไอตัวที่หนอกมันโหนกมัน ใหญ่ออกมาเนี่ย Hello Bonjour
อ่ะโหไอตรงนี้เองมาดูตรงใกล้ใกล้ใกล้
เดี๋ยวนะทำวิดีโอก่อน นู่นนะคะคือแหล่งเขาไม่ใช่อะไร
ดูมันมองเห็นไปทางเดียวกันเลยอ่ะ
ตรงนั้นตัวนั้นท้องแน่เลยตัวใหญ่มากเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคเนี่ยรถพามาดูควายของทางฝรั่งเศสนะคะนี่คือควายนะพี่แว่นบอกควายนะ buffalo ค่ะ
ควายค่ะ
buffalo นะ ชื่อภาษาชื่อภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอะไร
คล้ายๆ
คล้ายๆกันควายอี้อะ โอเค
ไม่รู้อันนี้